มาเป้งมาเป้ง
นี่
เอาไปแย่ไหมนี่
เออ โอ้ย
เพราะว่าไอ้
ส้มตำใช่
ใช่ล่ะ
มันเหลือบ่หลายแต่ว่าสิต้อยมาให้เด็กน้อยกิน
เอามือมัน
เฮ้ยมีใครอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียเฮีย
ไข่หน่อยมัน
อู้อู้อู้
ไข่ใหญ่
ตรงอยู่เด้นั่นน่ะ
เอาแม่เปลี่ยนมากินตัวเลย
กินไง
มันตื่นเนี่ยนะ
ปาดพี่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 โอ้มันเฮียมันเฮียมันเฮีย
ยามหมดแล้ว
กินอย่างนี้ ห่อนี่เนาะ
ก็ตรง
พักอีเลิศ
มันเฮีย
ไปเลยหัวมันยังว่า
ไปละ
ว่าอันไม่กองกินอัน นี่ละ นี่ นี่มาแดง
มันจะที่
ไปปักอยู่ถูกกระเดือกก็บ่เอาบ่ออกบ่บ่ว่าซั่น บ่ออกอยู่แต่หมู่บ้านนี่เอาแม่ก็บ่ออกบ่ได้ออกบ่บัว
เนี่ยเหี่ยมัน
กินอีหยัง
ตีนมดแดงมันหยุมละมั้ง
แม่โตมันปักอยู่ถูกกระเดือกจังเลย
ปากมันบ่
มันหนีบหนีบ หนีบ
ได้บ่ บูยได้อยู่ดิ
ให้
ได้อยู่ดิสี่สิบบาทห้าสิบบาทอยู่วันดี
เกียด ญาติมาเอานี่
อ๋อมีอยู่บ่
นี่อยู่นี่
อ่า
พูดนี่ย่างไปนั่นบ่มีบ่
แม่ตบแม่นิ่นตบแม่
มันอยู่ปลาเขาเจ้าเลย กัดเด้อ
ตบตบตบลงมาแม่
คันได้เข้าเสือแล้วกัดตะนายเลย
ได้จานหนึงอยู่
ผู้ใดไปกินเมียงเฮา
ไข่ตรงกับมี
จะกินได้หลายคนก็แซ่บเด้
กินด้วยกินด้วยเฮ็ดโลดเฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อเขียดเฮ็ดแล้วเอิ้นโทรไปเอิ้นเขามากินน้ำแน่
เออ
เฮ็ด
โอ้ยเหี้ยหี
เฮ็ดมื้อใด
โอ้ยเฮ็ดมื้อนี้ละ
เออเอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เอากัดหรอกกัดหรอกเอากัดกัดกัด
พ่อพ่อ
พอเม็ดนิ่นพอออกเม็ดนิ่นอยู่ไม่สาวนิ่น
เออ
นั่นนั่นปวนนะ ปวนนะตัวสิได้กิน
สิแก้อีกบ่
ห่วย
มันไต่เข้าหูข่อย
ยากลำบากให้เด้อก็สิได้
เดี๋ยวแย่ห้างนั่นน่ะก็ไอ้หาหมดเฮา
รถออกซะก่อน
เออ
เอาเอา
ไปตรงอยู่ดิ
กัดคนเลย
กัดเลย
กัดแล้วเนาะจะบ่ยืน
เอามองหันมองเท่มองเท่
เออ
หมดด้วยนั่นมองเจ้ายืนน่ะ
ใส่เสีย
จังว่าข่อยใส่เสื้อแขนยาวข่อยถอดออกตลอดเด้ มันหาแล้วข่อยจังใส่
ก็คือ
เอาถือไว้แต่ละสั้นไหม เอาเอา
เดี๋ยวเอารถออกก่อน สิได้ของ
เมื่อยบ่ยาย เมื่อย ตั้งแต่เด็กน้อยยังเมื่อยติ
ไปเอาเสียมไปขึ้นรถครับ
ไป เมียเมีย
แย่อีกอยู่บ่ บ่บ่มันก็บ่เอ้ยมันก็ได้ล่ะ
อุ้ย
แม่ก็หนีมา
หมด
โอ้แดง
ไปกลับบ้าน
กัด